You got plenty, you're alive in this life. You got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light.
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะฮะในวันนี้เราอยู่ในช่อง เอาชื่อเป็น Napat Saensook ไปก่อนแล้วกันก็ ไม่มีคลิปจะลง ง่ายๆคือไม่มีคลิปจะลงแล้วก็ นึกว่าแม่งมีคนมาวันนี้ก็มา เปิดคลิปในห้องคอมนั่นไง
สวัสดีครับน้อง
ว่าแล้วมาจนได้ไอ้เหี้ย วันนี้ก็ เหมือนเป็นการเปลี่ยนแนว content ไปอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นลงแบบแนวคลิปสั้นมึงก็เข้ามาเป็นไร
ไม่เอา
เอ้า
เปิดคอมยังกูจะ
เปิดว่ะ
สเบ็ด
เปิดเครื่องนี้เปิดได้อยู่เอาไม่ได้เปิดเครื่องนู้นเอาก็
กูจะเอานี่มาชาร์จตูดชาร์จไอ้เหี้ย
มันเมาแล้ว คือ จะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนเป็นแนว content เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเน็ตก็เลยต้องเปลี่ยน content เป็น
กูก็ไม่มีเน็ตไอ้สัตว์
กูไม่ได้คุยกับมึง จะเปลี่ยนเป็นแนว content แบบลงเป็นวิดีโอสั้นบ่อยบ่อยขึ้นเพราะว่าวิดีโอแบบนี้มัน อัดยากและยังอยู่
แม่ง มีเน็ตดีวะ
ชอบขัดกูไอ้สัส
ไม่มีแบต
ขัดกูจริงๆเลยไอ้เหี้ยดิ
มีแบต ไม่มีเน็ตด้วย
เหี้ยว่าอยากต่อยแม่งจังไอ้สัส นั่นแหละประมาณนั้นคือจะเปลี่ยนแนว content แล้ว
วันนี้ก็ไม่ติดอีก
แต่อาจจะ
บาเลย
วกวนไปมาอาจจะมีคลิปเป็นวิดีโอยาวลงแต่มันจะ จำได้ลงวิดีโอยาวอย่างเงี้ยใช้เวลาอุ้ยนานอยู่นะใช้ประมาณ
แล้วถ้าใครเปิดคอมดีวะ
มันเปิดเอง
กูเปิดเครื่องกูปุ๊บมันมาเครื่องนี้
มันเปิดเอง คือมันลงนานแล้วใช้เวลาใช้มันใช้นานด้วย เพราะว่า
หนักอะไรวะ
ลงคลิป2 จิกกว่าแม่งลง3 ชั่วโมงกว่าโอ้ตายแล้วแล้วก็พื้นที่ข้อมูลไม่ค่อยจะมีก็เลยไม่ได้อัดลงประมาณนั้น นี่คือสาย
ร้อนอ่ะ ร้อนดิมึงเปิดพัดลมเลยแรงๆอะไรเงี้ยได้ไงวะ
ก็มึงไม่ได้เปิดพัดลมไหมล่ะ นั่นแหละประมาณนั้นไอ้
เอ้เหี้ยเย็นเย็น
อี จากคลิปทีแม่งมากวน อีตอนแรกก็จะขึ้นมาคนเดียวแม่งสั่นจะขึ้นมาอีกเวน นรก
เริ่มเสน่ห์หน่อยดิ
เน็ตที่อะไร
ไม่มีเน็ตเลย
เน็ตก็ไม่ได้เปิดมึงเห็นไหมเนี่ยมันเปิดไม่ติดบ้าเปล่า นั่นแหละ ก็มาอธิบายแค่นี้ อาจจะดูแปลกๆไปเพราะอยู่ในโรงเรียนประมาณนั้น ก็ บ๊ายบายครับโชคดี
อ้าว